สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะดิฉันก็มาในลุคของนักศึกษาสาวสุดสวยเฮ้ย <laughs> เลยเหรอ นะคะวันนี้เราจะมานะคะทำการแต่งองค์ทรงหน้านิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ เราจะเปลี่ยนกันใหม่ไม่ใช่กล้าที่จะ react แล้วนี่ไม่ใช่ช่อง react แต่อย่างใดแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะเดบิวต์เป็น beauty blogger นะคะทุกคน <laughs> อะไรเอ่ยซึ่งวันนี้นะคะดิฉันก็ได้ลอง ได้ไปลอง ครีมซองนะคะที่แบบว่าอยากจะให้แบบน้องๆนักศึกษาทุกคนที่จะเข้าถึงได้นะคะว่าสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ง่ายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ <laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> แป๊บนึงนะคะยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะก็งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะถ้าอยากดูอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ หรือกดคอมเมนต์มาได้ว่าอยากฟังอะไรพูดอะไรไม่รู้ พูดอะไรเอ่ยนะคะก็วันนี้นะคะปื้มก็ได้มาลองครีมได้แบบไปหาวันนี้เราจะแต่งหน้าด้วยงบไม่ถึง ถามว่าถึงร้อยมันก็ถึงแหละแต่ว่า ไม่เกินร้อยทุกอันไม่เกิน50 บาททุกอันอะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลองนะคะครีม เริ่มจากอะไรดีเริ่มจากถอดแว่นก่อนนะคะ ดิฉันเหมือนตอนนี้ดิฉันเหมือนจะไปรับน้องนะคะก็งงมาก ซึ่ง เริ่มเลยละกันเนาะซึ่งสิ่งแรกที่ดิฉันจะใช้นะคะก็คือ มิซูมินั่นเองเพราะว่าช่วงนี้เป็นสิวนะคะแบบดู สิวเยอะมากนะคะตรงนี้นะคะ งงมากนะคะว่าทำไมดิฉันถึงมีสิวได้ก็ยังงงอยู่นะคะ มิซูมินะคะ ใกล้หมดแล้ว ใช้มาเพราะว่าลองใช้มาอยู่นะคะรู้สึกว่า ก็โอเคนะ ซึ่งดิฉันจะไม่ใช้แปรงแต่อย่างใดเพราะว่ามันเสียเงินเนาะคือน้องที่แบบว่าเพิ่งเข้ามหาลัยมาก็คงจะยังไม่มีกำลังทรัพย์มากอะไรอย่างนี้ก็ใช้มือไปนี่แหละทุกอย่างจะใช้มือหมดนะคะพูดเลย เพราะว่ามือก็โอเคนะเอาจริงมือเพราะว่ามือเนี่ยมันแบบ warm ได้อะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นอุณหภูมิของร่างกายอุณหภูมิแบบอุ่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้หมายถึงการลงแปรงนะ หมาย <laughs> ถึงลงเครื่องสำอางนะคือทาครีมมันก็ต้องใช้มือแหละเป็นเรื่องปกติ นะคะก็ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะรอให้แห้งสักแป๊บหนึ่งซึ่งนางเคลมว่านางซึมง่ายมาก ขนาดนั้นเลยดิฉันก็งงเหมือนกันว่ามันซึมอะไรขนาดนั้น ซึมง่ายมากนะคะนางบอกนะคะ เดี๋ยวช่างมันเถอะ <laughs> ดิฉันก็ไม่ได้อันนั้นก็แค่แบบตัวเสริมเฉยๆนะคะไม่ได้มีอะไรใครไม่เป็นสิวก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะที่ยังรองอยู่แล้วก็ยังคงแบบน่าติดน่ารองนะคะก็คือ Loju Kiss Acne Spotless Serum นะคะที่รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็นางเคลมแรงนะคะนางเคลมแรงมากโรจูคิสนางเคลมแรงทุกอันเลยนะคะก็คือ เกิดสิวซ้ำแก้ยากรอยดำจากสิวดูจางลงวัดสั้นใน7วันวัดสั้น ฉันใช้มาดิฉันก็ใช้มาอยู่นะคะก็กำลังดูผลกันไปเพราะรอยสิวดิฉันก็ เยอะอยู่พอสมควรนะฮะในกล้องมันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะฮะ ในกล้องมันอาจจะแบบ พี่ปื้มหน้าแสงดีมากเลยนะคะ แสงแบบผิวแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะดิฉันสิวหน้าเหี้ยมากวะพูดไม่ได้ดิฉันหน้า ไม่ดีขนาดนั้นหรอกค่ะทุกคนเอาจริง ไม่ได้หน้าโอเคขนาดนั้นเอาจริงนะอันเนี้ยไม่ได้ซึ่งอะไรเยอะแยะมึงเป็นซ้อน <laughs> ซึ่งอะไรเยอะแยะซึ่ง <laughs> อะไร โอเคนะคะต่อไปก็จะเป็น ซึ่งอีกแล้วสิ่งที่อยากจะลองเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้หรอกแต่คืออันนี้นะคะก็คือ เซรั่ม CC 5x เลยนะบีจาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคือเซรั่ม CC ของ Lojukiss นี่แหละของ Acne Poreless CC นะคะ Plus นะคะเซรั่มCC เซรั่มนะคะนางบอกว่าต้องใช้กับเมื่อกี้อะนางต้องใช้กับอีเซรั่มอันเนี้ย ถึงจะโอเคนะคะดิฉันก็เลยต้องเอามาลองด้วย ใช้มือเนี่ยที่จริงอ่ะน้องถ้าเป็นน้องผู้ชายแค่นี้ก็พอแล้วนะเอาจริงแค่เพราะว่าแค่ ECC เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะคะ แค่ CC ก็น่าจะพอแล้วเพราะว่า มันจะได้ไม่โปะมากแล้วก็ดิฉันทาผมไปหรือเปล่าเนี่ย มันจะได้ไม่โปะมากนะคะแล้วก็ไม่โปะเลย <laughs> ไม่โปะมากแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติเนาะเพราะว่าอันนี้ถือว่าแบบทาได้ทุกสีผิวนะ เพราะว่ามันทำให้ขาวขึ้นระดับหนึ่งเฉยๆอะทุกคนโอ๊ย อะไรอะอ๋อ จิ้มผิดซึ่งแพ็กเกจมันดีมากเลยนะแพ็กเกจที่เป็นแบบเป็นซองแล้วแบบเป็นหัวจุกแบบเนี้ย โอเคมากขอใช้กระจกนะคะ กระจกเล็กมากอีดอก กระจกเล็กมาก เล็กไปไหนอะ แล้วก็ทาเลยค่ะทุกคนทาเบาๆนะคะนวดๆไปนะคะเกลี่ยๆใช้มือนี่แหละใช้นิ้วฉันชอบใช้แค่นิ้วเดียวนะคะถ้าทาทั้งมือมันจะแบบ มันจะรู้สึกว่ามันหนามันไม่เป็น อะไรล่ะช่างมันเถอะพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> เพิ่งตื่นนึกว่าต้องไปโรงเรียนเนี่ย ไปเรียนเนี่ยงง ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคหรือยังนะดูก่อนนะ โอ้หน้าขาวมากคือกล้องมันขาวนะจริงๆหน้ามันไม่ได้ขาวขนาดนั้นนะ คือในกล้องมันขาวมากค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะแสงข้างนอกด้วยแต่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะก็คือปกติ ในกล้องมันดูขาวเฉยๆเนาะเพราะว่ามันปรับนิดนึงอะไรอย่างนี้ซึ่งสิ่งที่ต้องใช้ต่อไปก็น่าจะเป็นรองพื้นถ้าเป็นน้องผู้ชายก็ทาลิปได้เลยทาลิปมันก็ได้ ถ้าเป็นน้องผู้ชายก็ทาลิปมันก็ได้แต่พี่เอาไม่อยู่เลยนะคะพี่เอาหน้าพี่เอาอันนี้ไม่อันนี้ไม่สามารถเอาหน้าที่เป็นสิวของพี่เอาอยู่นะคะพี่ก็เลยต้องใช้ Maybelline Fit Me นะคะเบอร์128อันนี้นะคะ Maybelline Fit Me ที่เป็นตำนานของตำนานและก็ดีมากๆดิฉันใช้ไป3ล้านขวดไม่จริง <laughs> หลายซองแล้วแหละใช้ไปหลายซองแล้วแหละเพราะว่าเราก็มี รองพื้นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ถ้าสมมุติว่ากลับไปบ้านหรือว่าออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเราจะใช้แค่อันนี้ว่าพอ เพราะว่าอันนี้ก็โอเคแล้วและสีคือทำไมถึงต้องเลือกอันนี้เพราะว่าอันอื่นอะรู้สึกว่ามันขาว รองพื้นแบบซองอันอื่นนะมันขาวไปหน่อยมันขาวคือมันขาวมันไม่พอดีผิวฉันอะแต่อันเนี้ยที่เลือกอันนี้เพราะว่าอันนี้มันมีหลายเบอร์ให้เลือกแล้วมันก็มีเข้มกว่านี้ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้โอเคมากๆเลยนะ และเนื้อมันก็ธรรมชาติมากซึ่ง อีกแล้วเป็นมึงเป็นอะไรซึ่งอะไร ซึ่งได้ เป็นอะไรอ่ะเอาแค่นิดเดียวนะถ้าเป็นน้องผู้ชายก็เอานิดเดียวถ้าเป็นน้องผู้หญิงก็เต็มที่เลยลูก <laughs> เกิดมาทีมต้องเอาเต็มที่ลูก เอาเลยเต็มที่เลย นะฮะเราก็ แต่ลงมือเนี่ยประเด็นปกติปึ้งก็ไม่ค่อยถนัดลงมือเท่าไหร่หรอกเอาจริงฉันก็ไม่ค่อยถนัดลงมือนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าลงมือแล้วมันอันนั้นอะ ลงมือแล้วมันแบบ มันอะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเข้มโอ้ไม่ใช่มันหนา
A few moments later.
สีกับหน้าคนละสีงงเพราะว่าช่วงนี้ต้องขอโทษนะคะที่แบบมันอาจจะคนละสีกับผิวตัวเพราะว่าช่วงนี้คือปลื้มผิวคล้ำขึ้นนะคะเพราะว่ากลับบ้านนั่นแหละ กลับไปบ้านศรีสะเกษอย่าลืมไปฟังเพลงใหม่ปามี่นะถ้าอยากรู้ว่าศรีสะเกษเป็นยังไงอะ <laughs> ขวัญเอ้ยขวัญมาได้ หรือใครอยากดู react ก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน นะคะก็ มันอาจจะแบบต่างกับสีผิวสีตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าดิฉันผิวเข้มดิฉันโดนแดด ก็ต่างกันอยู่เยอะอยู่ ไม่หลอกแสงด้วยแหละเอาจริง ดูสิ อุ้ยดิฉันเหมือนผีจูออนเลยอะน่ากลัว ขอ contour ได้ไหม ไม่ได้วันนี้ <laughs> เราจะต้องขับคอนเลย ขอปัดแป้งได้ไหมไม่ได้อีก โอเคเอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวลองเราดูนะคะว่าตอนเย็นจะเป็นยังไงอ่ะ เสร็จแล้วที่จริงมันเสร็จเร็วมากไม่ได้มีอะไรเลย ก็แต่งหน้าเบาๆแค่นี้แหละเอาเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มพออะไรอย่างนี้ ซึ่งสีลิปที่ใช้นะคะนั้นหานานมากที่แบบลิปจิ้มจุ่มที่ โอเคแล้วก็ลิปไม่ใช่ลิปจิ้มจุ่มสิลิปซองที่มันโอเคแล้วก็ ไม่แดงเกินไปไม่ matte ไปเกินไปธรรมชาติพยายามหาที่ธรรมชาติที่สุด ก็เลยได้มานะคะก็คือ Sis to Sis นะคะ เบอร์ 13 Coral Candy อันนี้นะคะซึ่งมันต้องใจเย็นๆมากถ้าเป็นผู้ชายนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทาไปเลย โอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมปัดแก้มที่จริงปัดแก้มก็มันไม่มีอ่ะที่ปัดแก้มอ่ะ <laughs> ที่เป็นซองอ่ะมันไม่มีอ่ะเราก็ต้องใช้อันนี้เนาะ มันยากนะที่จะทำให้มันพอดีได้อ่ะ ขอกระจกนะคะ มันยากอยู่นะ ที่จะทำให้มันพอดีได้ซึ่งมันเป็นสีน้ำตาลด้วยแหละมันจะทำให้ผิวเราแทนขึ้นด้วยก็ขอบใจนะคะที่เลือกสีนี้ เอามันนิดเดียวนะคะนิดเดียวจริงๆถ้ามันเหลือก็ปาดทิ้ง <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ปาดทิ้งแล้ว นิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะแบบอย่าเยอะนะ ซึ่งการใช้มือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากการใช้มันออนจากลิปเนี่ยยากยาก เพราะว่าบางทีอ่ะขนาดฉันแต่งหน้าบ่อยอ่ะฉันยังแต่งหน้าบ่อยเหรอขนาดฉันแต่งหน้าแบบบ่อยๆเงี้ยฉันยังกะมันไม่ค่อยถูกเลย เพราะว่า ถ้าใส่เยอะไปอ่ะ มันจะเป็นก้อน <laughs> ก็เหมือนมีแก้มจูบุจิบีนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อ่ะต่อไปก็ทาลิป ขอใส่แว่นได้ไหมอ่ะ มองไม่เห็น <laughs> ขอใส่แว่นนะคะแป๊บนึงดิฉันขอใส่แว่นหน่อย อุ้ยก็ขาวอยู่นะเนี่ย <laughs> แอบขาวนะคะ ก็ได้แอบขาวอยู่ เดี๋ยวทาลิปก่อนนะคะนิดนึง สวยมาก ซึ่งอันนี้นะคะก็ถือว่าทาได้ทั้งวันเลยทำไมหน้าตาน่ากลัวจังเลยอะ <laughs> แต่งหน้าไปอะไรเนี่ยแต่งหน้าไปไหนเหมือนคนโดนแป้ง <laughs> เหมือนคนที่โดนทาแป้งทางหน้า ว้าย หน้าเหมือนคนที่โดนทาแป้งข้างหน้านะคะดูสิ ปากเป็นไงบ้าง สีทา ombre ด้วย ombre ก็โอเคนะ มันจะขาว ไม่ขาวไปหน่อยด้วยขาวมากด้วยอีดอก ขอโทษได้ไหมล่ะที่โดนแดดนะ ปกติก็ไม่ <laughs> ปกติมันก็ใช้ได้ไง อ่ะเรามา finish look กันค่ะเป็นแบบนักเรียนใสๆ เป็นอุ้ย
เป็นโอ้ย
อะไรอ่ะน่ากลัว ขอไปจัดทรงผมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new.
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ ไปทำผมมาแล้วนะคะ เร็วมากเหมือน ฝนตกไฟดับ แล้วตอนนี้ทำไมฝนจะตกเลยน่ากลัวมากนะ <laughs> ก็วันนี้ก็เฮ้ยสวยปะ ถ้าหน้าไม่ดำ <laughs> ถ้าหน้าไม่ขาวขนาดเนี้ยก็จะสวยอยู่ <laughs> ถ้ามันใช้ คอนซีลเลอร์ไม่ใช่คอนซีลเลอร์ถ้ามันใช้อะไรนะ contour ได้ดิฉันก็จะดำกว่านี้ดิฉันก็จะถ้าใช้ bronzer ได้ดิฉันก็จะดำกว่านี้นะคะแต่ดิฉัน ทำไม่ได้นะคะเพราะมันไม่มีไม่งั้นเราต้องซื้อรองพื้นที่เข้มกว่านี้แล้ว ขอขาวกว่านี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะดูสีขาวมากเลย ขอเป็นอ่ะ music อ่ะเฮียถามชื่อหนูเลยค่ะ หนูไม่อยากรู้ เพราะว่า ชื่อหนูอะ ให้กับคนนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องโอ๊ย ไปไปไปพูดจะเล่นมุกคิดไม่ออกไม่บ้าใครอยากให้ทำอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องบ๊ายบาย